มาดูเด็กๆตีกิฟ นะคะตีกิฟของไฟฟ้า เอ่อ พี่นัทพี่แบงค์ จิ๊บโตโน่เนี่ยแถวหน้าเนี่ยนะคะแถวหลังลงไปนู่นจะสุดนู่นเลยเห็นไหมคะใครก็ไม่รู้วาดภาพปีนเสาไฟด้วยนู่นครูอบนะนะครูอบนะหล่อๆนะ ปีนเสาไฟด้วยนะคะแล้วก็มีสองฝั่ง มีสองฝั่งฝั่งนี้ด้วยเค้ก เค้กผู้หญิงโอ้โหแถวนี้ผู้หญิงผู้ชายคนเดียวเหรอลูก ผู้ชายคนเดียวชื่ออะไรคะต่อจากเค้ก ชิปเปอร์ เปอร์ ชื่อเปอร์แถวนี้ผู้หญิงเยอะนะคะผู้หญิงผู้หญิงเขาเรียกว่าผู้หญิงแกร่ง อันนี้ก็ผู้หญิงแกร่งฝั่งทางนี้อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายคะลูก นะผู้หญิง เหรอเนี่ยเห็นไหมคะทีนี้ เอ่อ ตีกิฟ เป็นวิชาพื้นฐานเหรอคะครูอบ
ครับผมติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารครับ
โอ้ติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารสมมุติไม่สมมุติ
ครับ
บ้านบ้านแม่นี่ครูอบไปประเมินให้เป็นแสน เพราะว่าสมัยก่อนนี้ฝังไว้แล้วทีนี้พอยี่สิบกว่าปีผ่านไปเกือบสามสิบปีบ้านแม่น่ะ มันต้องรื้อไฟใหม่หมดเลยครูอบก็ประมาณสักแสนสักแสนกว่าบาทเห็นไหม หาเงินแสนได้ง่ายๆ ถ้าเอ่อเปลี่ยนครูอบไปติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร ทุกเสาร์อาทิตย์เงินหมื่นหาได้ง่ายๆเลยสำหรับครูอบ ลูกจะต้องตีให้เก่งตีกิฟเงื้อหรือยังเงื้อค้อนหรือยังลูกเงื้อไว้ใครยังตีกิฟไม่เป็น พี่นัดของน้องๆตีเป็นไหมคะลูก ยังตายแล้วแบงค์ เป็นไหมลูก เป็นครับ จิ๊บ เป็นไหมคะลูก เป็นค่ะโตโน่ โอ้กำลังฝึกหัดสอบใช่ไหมคะเนี่ย หรือฝึก
สอบครับเก็บคะแนนครับ
อ๋อสอบเก็บคะแนนว่าใครจะตีกิฟได้เอ่อจะต้องเก่งเป็นช่างจะต้องเก่งนะคะ แม่ว่าติดตั้ง ภายในอาคารเนี่ยสองฝั่งเนี้ยสามฝั่งเลยทีเดียว พวกเราได้ตีนี่มันได้ตีกับมือนี่ดีหนักหนา นี่คือการ นี่คือการสอนปฏิบัติโดยลงมือทำอย่างจริงๆไม่ใช่ไปดูใน YouTube เห็นไหมคะ นี่คือการสอนจริง บางคนเนี่ยก็บอกเออดูใน YouTube แล้วมันจับค้อนยังไงพอไปจับแล้วมันถูกเออหัวเหม่งตัวเองนี่ก็มีนะ เด็กทุกวันนี้ แล้วก็ ไม่มีใครหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูสักคน ถ้าใครหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหักคะแนนเลยนะคะครูอบ
ครับใช่ครับต้องไปถามครูโดยตรงเลยครับ
นะคะ เออเพราะว่ามันก็อันตรายด้วยอันดับต้นๆเลยผู้หญิงฝั่งนั้นเกือบทั้งหมดนี่ต่อจากเค้กไปนี่ก็เอ่อต่อจากเปอร์ไปก็ผู้หญิงทั้งหมดเลยแต่ว่าที่นี่พวกเราช่องนี้น่ะผู้ชายช่องนั้นก็มีทั้งผู้หญิงและผู้หญิงนะคะ นี่เห็นไหมคะเอาคุณครูอ้อมฉายไปที่เด็ก เอาแม่จะนับหนึ่งสองสามกระหน่ำเลยนะคะหนึ่ง สองสาม ในวัสดุเหล่านี้นี่แม่ผอเป็นคนออกตังค์นะคะนี่ วัสดุเหล่านี้นี่แม่ผอเป็นคนออกตังค์ ไม่ให้เด็กออกสักบาทนะคะ ครูโอไปซื้อมาก็หมดตังค์เหมือนหมดเยอะอยู่ รวมทั้งสายไฟด้วย